ก็เป็นพิธีการบวงสรวงพระแม่ลักษมีนะคะ ที่เขาบอกว่าทำครั้งแรกที่ใหญ่โตแบบนี้กลายก็โชคดี ถือว่ามีบุญมากๆที่ได้โอกาสมาร่วมค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าคนที่บูชาพระแม่ในปีนี้เนี่ยจะเสริมสิริมงคลในเรื่องทั้งการเงินการงานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆเนี่ยบูชาพระแม่บูชาได้ทุกปีไม่จำเป็นต้องเป็นปีนี้ค่ะการเงินการงานความรักขอได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการที่ให้เราประสบความสำเร็จเนาะขอได้ดีมากๆค่ะ
ค่ะหมอปลายถ้าในศาสตร์ของถ้าพูดถึงท่านยมกับพระแม่ลักษมีจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เกี่ยวข้องมากๆค่ะเพราะว่าท่านยมก็เรียกพระแม่ลักษมีวัฒนะ
อ๋อ
นะคะเพราะว่าก็คือหนึ่งในตระกูลกลุ่มเดียวกันนั่นแหละค่ะสายเดียวกันเรายังอยู่ในสายฮินดูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยปายก็จริงๆปายมีพระแม่ลักษมีคือสายตรงของปายเลยนะ
ค่ะ
ค่ะไหว้ท่านมานานมากๆแล้ว
แปลว่าอย่างเราเคยขอเคล็ดลับกับการขอพรพระแม่ลักษมีแล้วสำเร็จด้วย
เลย เยอะมากค่ะ
ค่ะ
เยอะมากๆหลายอย่างแล้วก็ตอนที่ไปบวชเนาะที่โกนผมปลงผมตอนนั้นน่ะก็คือถวายพระแม่ลักษมีคือหนึ่งในนั้นเลย
มันมีวิธีการขอแบบฉบับหมอปลายไหมคะถ้าเราจะขอพระแม่ลักษมี
ค่ะ มีค่ะ ได้ค่ะจะขอพรพระแม่ลักษมีแบบเน้นๆหนักๆนะคะถ้าจะบนก็คือจุดธูปดำ36ดอกนะคะท่านชอบดอกกุหลาบสีชมพูเน้นว่าให้พับนะคะลงท้ายจำนวนด้วยเลข8หรือเลข9นะคะ38 39ก็ได้แล้วก็นมเย็นนะคะนมเย็นใส่สีแดงนะคะน้ำแข็งเยอะๆน้ำหอมผู้หญิงค่ะยิ่งอัปเกรดใหม่ๆนะคะฉีดพรมท่านน่ะท่านยิ่งชอบแล้วก็เครื่องประดับอย่างเช่นสีทองสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สีชมพูบานเย็นคือสีที่ท่านโปรดมากๆก็ขอพรท่านได้เลยค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าหลังตรุษจีนเนาะอย่างหมอปลายให้สัมภาษณ์ว่าปีนี้มันเป็นปีงูพิษกับคนวงการบันเทิง
ค่ะ
มันจะมีเรื่องอะไรที่หมอปลายอยากออกมาเตือนบ้างไหมคะ
เดี๋ยวเรื่องเก่าอะค่ะควรจบไปแล้วก็ยังจะพูดออกมาอีกแล้วก็จะโดนคดีจากการที่ตัวเองรื้อฟื้นออกมาเองนะคะโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผมสั้นสีทองๆอะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะ เข้าไปอยู่ข้างหลังกรงได้นะคะอะไรหยุดได้ก็อยากให้หยุดแล้วก็มีการเสียค่าปรับกันค่อนข้างเยอะกับผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกมาแฉอะไรที่ไม่ควรแฉทำอะไรยิ่งทำให้พลาดเข้าไปใหญ่เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยคือเต็มๆเลยค่ะอืม
ค่ะก็ถือแล้วอย่างงี้มันมีวิธีแก้อะไรบ้างไหมคะสำหรับคนในวงการบันเทิงที่ไม่อยากเจอเรื่องร้ายๆอย่างเช่นหรือว่าดาราบางคนที่อยากให้มีงานปังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็ อย่างแรกนะคะพูดเรื่องตัวเองให้น้อยที่สุดพูดเรื่องคนอื่นให้น้อยที่สุดอย่าแฉใครอะไรที่มันเคยทำกันมาในอดีตอย่างเงี้ยค่ะอโหสิกรรมกันได้ก็อโหสิกรรมอย่าเอากลับมาพูดอีกนะคะแล้วก็อยากให้ปังกว่านี้นะคะปีนี้คือบนพระศิวะพระแม่ลักษมีแล้วก็พระนารายณ์ค่ะ
อันนี้นอกจากคนวงการบันเทิงคนทั่วไปที่ดูรายการอยู่ก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะอย่างวงการอื่นอีกไหมคะที่มีเรื่องอะไรที่แบบน่ากลัวๆไหมคะปีนี้
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นอุตสาหกรรมค่ะ อุตสาหกรรมหนัก โรงงานที่มีเจ้าของเกี่ยวข้องกับคนจีนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน แล้วก็ไฟไหม้ระเบิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นอีก
ก็จะมีเรื่องแนวนี้อยู่
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ปีนี้ใครอยากเฮงเคล็ดลับหมอปลายฝากให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
อืม ปีนี้ใครอยากเฮงนะคะ อย่างแรกแนะนำนะคะ ให้ลองสวดมนต์บทกรณียเมตตาสูตรนะคะ แล้วก็บทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ บูชาเทพบ้างก็ดีนะคะ เทพก็ตามที่ไปแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามาสายจีนนะคะ เจ้าพ่อเสือยังเป็นองค์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพิษของงูได้ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก่อนทิ้งท้ายพรุ่งนี้หวยรัฐบาลออกชอบเลขอะไรขอสัก3ตัวได้ไหมคะพูดลอยๆก็ได้ค่ะ
<laughs> โอ๊ย ลอยๆ เพราะว่าไป
พูดลอย
สามงวดติดแล้วนะช่วงนี้ <chuckles>
ๆพูดลอยๆแบบนึก จิตนึกอะไรตอนนี้บอกเลขนั้นได้เลย
พระแม่ลักษมีชอบเลข8เลข6เลข9ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เที่ยวมาไหมเดี๋ยวขอไทยรัฐด้วยนะคะ